ทุกคนครับ ผมไปเจออย่างหนึ่งมานะครับ ซึ่งมีเบอร์โทรหนึ่ง เนี่ยโทรศัพท์ นี่ เพิ่งสดๆเมื่อกี้เลยนะครับหนึ่ง เพิ่งสดๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเพิ่งโทรมาตอน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมจะมาบอกว่าคนนี้เป็นโจรนะครับ ถ้าไม่เชื่อลองโทรไปได้เลย ใครอยากโดนโจรก็แล้วแต่เลย เนี่ยครับเบอร์นี้ทุกคนจะมาเอาไว้เลย นี่คือโจรนะครับ อืมก็โอเคอ่ะ ผมใครก็ระวังด้วยนะครับ ถ้าเบอร์โทรนี้ ทุกคนระวังด้วยเบอร์โทรนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมฮะ นี่ไม่ใช่ของปลอมนะครับ ของจริง เพิ่งโทรมาสดๆเมื่อกี้เลย แล้วก็จะมาอัดคลิปเอา สิบเอ็ดโมงแล้ว นั่นนะ นี่ สดๆเมื่อกี้เลยครับ โอเค บาย